รู้สึกโล่งรู้สึกแบบ เหมือนต่างคนต่างได้แบบว่า ไอ อยู่ในอยู่ในมุมของการแบบเออ ปรับตัวปรับเวลามันได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ เหมือนรู้สึก ปรับได้จริงๆอ่ะ เออแต่ลุงก็คือต้อง ถึงปรับได้ก็ก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้สบายมันอยู่ข้างนอกหรอกทุกคนแต่ว่า ในความรู้สึกของเราคือหัวใจเราก็คือแบบผ่อนคลายไปมากมากรอบนี้นะคะทุกคนป้าเห็นลุงป้าก็รู้สึกว่าป้าโอ้แบบ รู้สึกมีกำลังมีกำลัง ได้แซวไง เออได้แซวแล้วก็บอกลุงนะเมื่อคืนนี้ฝันถึงนะอะไรเงี้ยไปเยี่ยมลุงก็เมื่อคืนนี้ฝันถึงลุงนะเออเมื่อวานนี้ป้าไปเยี่ยมไงถ้าฝันถึงลุงไงฝันว่าลุงได้ออกมาแล้วก็ได้พาลูกไปทานข้าว <laughs> เออ นั่นแหละก็เลยบอกกับลุงว่าฝันบอกความฝันให้ลุงฟังลุงก็เออฝันดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รอวันนั้นแหละอะไรประมาณนี้ก็คุยกัน คือข้างในเขาอาจคือคนที่เขาไปเยี่ยมเขาก็คุยกันเงียบๆนะป้าก็ไม่ได้ยินเสียงเขาคุยนะ แต่ป้ารู้สึกว่าเสียงป้าเนี่ยจะเบาขนาดไหนคุยกับลุงนี่ก็เหมือนกับทุกคนได้ยินเสียงป้าหมดนะ ป้า ป้าก็ออกมาเมื่อวานป้าก็บอกแอนเวลาป้าไปเยี่ยมลุงเนี่ยเหมือนป้าจะพูดเบาๆอ่ะนะแต่ว่า ความรู้สึกป้าคือเหมือนแบบ แรกๆก็อาจจะเบาๆอะไรเงี้ยแต่พอคุยไปคุยไปเหมือนกับว่า เสียงมันก็ดังขึ้นดังขึ้นปกติมันเสียงเราคุยนะ ป้าก็เลย รู้สึกว่าเอ๊ะ ป้าคุยกับลุงสงสัยคนจะได้ยินกันหมดอ่ะไม่ต้องมีความลับอะไรอ่ะที่เขานั่งเป็นล็อกเป็นล็อกกันนะใช่ไหม เป็นคนเป็นคนไม่ได้คุยเสียงเบาไงพยายามเสียงเบาๆซอฟๆแล้วแต่ว่า พอเมื่อวานเมื่อวานนี้เป็นคนที่แบบ เมื่อวานนี้ได้คุยกับลุงคือ มันรู้สึกเหมือนแบบ เราได้ได้ได้ ได้แซวกันแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราแซวแล้วลุงยิ้มหัวเราะกับเราแล้วรู้สึกว่า เหมือนเราแบบ เออความรู้สึกมันมันแตกต่างออกไปมากอ่ะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยป้าก็บอกแล้วตั้งแต่แรกแล้วไม่ไม่ไม่เคยห้ามแต่ว่า ก็ให้เขาอยู่ในขอบเขตของเขาเขาตัดสินใจเอาเองเขาอะไรประมาณเนี้ย ก็คุยลุงก็เลยว่าก็คงจะแบบเออนึกถึงตอนตัวเองวัยรุ่นแหละประมาณเนี้ย แบบสิบห้าสิบหกก็แบบเออชอบสาวอะไรประมาณเนี้ยก็แบบเป็นความรู้ความรักแบบ ไอเหมือนกับเพิ่งเจอความรักใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อืม ก็หัวเราะคุยเรื่องลูกกันก็หัวเราะกันนี่แหละก็แบบว่า ไอ ก็คุยให้ฟังอ่ะเวลาเราเราไปก็คุยเรื่องเรื่องแบบเนี้ยเพื่อแบบเออลุงจะได้แบบ ผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างอ่ะถ้าคุยเรื่องลูกยิ้มหัวเราะทั้งวันแล้วก็ ก็บอกพูดถึงแม่ เอฟ ซี ตอนท้ายจะออกมาเนี่ยก็พูดถึงแบบเออแม่น้อยแม่อ้วนถึงแม่ เอฟ ซี ฝากความคิดถึงมานะอาอีมาอะไรเงี้ยทุกคนฝากก่อนนะแม่นาตีอะไรเงี้ย เป็นหนึ่งทุกคนฝากมานะ ลุง ก็มีก็มีแบบขอบตาแดงนิดนึงแต่เขาพูดถึงแบบ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูแลนะลุงนะเขาไม่ได้ทิ้งป้านะอะไรเงี้ยเขาก็ดูแล คือมันก็จะมีความความสุขของเขาแหละนะป้าก็เห็นแล้วป้าก็บอกเออก็ก็จริงๆก็ พูดแหละนะเขาก็ซึ้งในความซึ้งของเขาป้าเห็นเขาขอบตาแดงแล้วก็ก้มหน้าแล้วก็ก็แบบรู้สึกว่าแบบเหมือนกั้นน้ำตาแล้วเนี่ยป้าก็หยุดพูดแล้วก็ พูดเรื่องเอ่อทนายเรื่องอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคดีความอะไรแบบนี้ก็ก็คุยกันไป คุยสลับกับเรื่องลูกไปลุงก็เวลาเขารู้สึกว่าเขา จูบเขาแบบ ตื้นตันน่ะความหมายคือเขาตื้นตันน่ะกับสิ่งที่แบบเออเขาไม่อยู่แล้วก็มี เอฟ ซี ดูแลลูกเมียอยู่นะอะไรประมาณเนี้ย มันคือความตื้นตัน ก็ก็คุยเรื่องก็บอก ไอ้ คุยเรื่องพี่โอมเรื่องอะไรเพราะเขาก็ถามพี่โอมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคิดถึงลูกนะฝากคิดถึงลูกนะอะไรประมาณเนี้ย เออป้าก็บอกลูกก็ฝากคิดถึงพ่อมาทุกครั้งเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็คุย แบบนี้กัน แต่เมื่อวานนี้รู้สึกว่า คือเหมือนกับเรายิ้มให้กันและกันนะมันมันแบบแซวกันไงแบบแซวเออแล้วเขาก็หัวเราะมาแล้วก็หัวเราะอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นแบบ เออ มันเป็นแบบสิ่งที่เรามอบให้กันคือ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แต่ละคนเห็นความลำบากของกันและกันอะไรประมาณเนี้ย ให้เห็นแต่แบบว่าในมุมของคนที่แบบไหวนะเออเออลุงก็ไหวนะอะไรเงี้ยป้าก็ไหวนะอะไรเนี่ยไปไปเยี่ยมก็จะแบบไม่ทุกครั้งแหละเพราะว่าป้าจะไม่ให้ลุงรู้ว่าป้าเอ้ยลำบากลำบนหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวถ้าหากว่านะก็เอามาฟังคลิปย้อนหลังเอาก็แล้วกันนะลุงก็ได้ <laughs> เออ ก็ รัวๆไปนะป้าทิ้งการทำคลิปมาหลายเดือนแล้ว ป้าทิ้งการทำคลิปมาหลายเดือนแล้วนะ อันนี้ก็ พร้อมที่จะลุยๆทุกอันแล้วแหละ อากาศมันก็ไม่หนาวแล้วด้วย ไม่ต้องคอยไม่ต้องคอยห่มผ้า <laughs> อยู่ในผ้าห่มนะทุกคน อ่า ก็บอกลุงก็ถามแหละวัวเป็นยังไงบ้าง อืมโอ้ดับไปแล้วเป็นที่ไมค์เป็นที่ไมค์ถ้างั้นน่ะไลฟ์สดเมื่อเช้านี่ก็ใส่ไมค์ตัวเนี้ยมันจะดับเป็นวิดีโอไป ลุงก็บอกว่าวัวเป็นยังไงบ้างเออ เดี๋ยวลุงก็จะอยากจะไปดูวัวจะไปเลี้ยงวัวช่วยแม่อาชิแล้วนะอะไรวะ <laughs> ดูแลเขาดีๆนะบอกแม่อาชิดูแลดีๆนะอะไรวะลุงก็ฝากมา แล้วก็บอกอยู่ก็บอกว่าเมื่อไหร่ไปรับไม่อ้วนนะอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ลุงก็เป็นห่วงเลยบอกเออถ้าหากว่า ก็ต้องโทรแบบมืดมาถึงนานหรือยังดูแลไม่อ้วนดีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครอบครัวไม่อ้วนมาอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะก็ไม่ได้เห็นลุงอะไรประมาณนี้แกก็แกก็แบบเออเสียดายประมาณนี้แต่คงมีโอกาสดีต่อไปอยู่ ก็เป็นการพบปะพูดคุยที่รอบเนี้ยเมื่อวานเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนกับ มีความโล่งมีความโล่งมีความรู้สึกแบบ ไอ้ ไมค์มันชอบดับแล้วเนี่ยแบตมันจะหมดหรืออาจจะเป็นก็ เครื่องมันจะเสียเสียหรือเปล่า นั่นแหละเอาเป็นว่าออกสิบนาทีไปแล้วไม่น่าถึงดับดับติดติดอยู่ รู้สึกโล่งรู้สึกแบบ เหมือนต่างคนต่างได้แบบว่า ไอ อยู่ในอยู่ในมุมของการแบบเออ ปรับตัวปรับเวลามันได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ เหมือนรู้สึก ปรับได้จริงๆอ่ะ เออแต่ลุงก็คือต้อง ถึงปรับได้ก็ก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้สบายมันอยู่ข้างนอกหรอกทุกคนแต่ว่า ในความรู้สึกของเราคือหัวใจเราก็คือแบบผ่อนคลายไปมากมากรอบนี้นะคะทุกคนป้าเห็นลุงป้าก็รู้สึกว่าป้าโอ้แบบ รู้สึกมีกำลังมีกำลัง ได้แซวไง เออได้แซวแล้วก็บอกลุงนะเมื่อคืนนี้ฝันถึงนะอะไรเงี้ยไปเยี่ยมลุงก็เมื่อคืนนี้ฝันถึงลุงนะเออเมื่อวานนี้ป้าไปเยี่ยมถ้าฝันถึงลุงฝันว่าลุงเนี่ยออกมาแล้วก็ได้พาลูกไปทานข้าว <laughs> เออ นั่นแหละก็เลยบอกกับลุงว่าฝันบอกความฝันให้ลุงฟังลุงก็เออฝันดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รอวันนั้นแหละอะไรประมาณนี้ก็คุยกัน คือข้างในเขาอาจคือคนที่เขาไปเยี่ยมเขาก็คุยกันเงียบๆนะป้าก็ไม่ได้ยินเสียงเขาคุยนะ แต่ป้ารู้สึกว่าเสียงป้าเนี่ยจะเบาขนาดไหนคุยกับลุงนี่ก็เหมือนกับทุกคนได้ยินเสียงป้าหมดนะป้า ป้าก็ออกมาเมื่อวานป้าก็บอกแอนเวลาป้าไปเยี่ยมลุงเนี่ยเหมือนป้าจะพูดเบาๆอ่ะนะแต่ว่า ความรู้สึกป้าคือเหมือนแบบ แรกๆก็อาจจะเบาๆอะไรเงี้ยแต่พอคุยไปคุยไปเหมือนกับว่า เสียงมันก็ดังขึ้นดังขึ้นปกติมันเสียงเราคุยนะ ป้าก็เลย รู้สึกว่าเอ๊ะ ป้าคุยกับลุงสงสัยคนจะได้ยินกันหมดอะไม่ต้องมีความลับอะไรอะที่เขานั่งเป็นล็อกเป็นล็อกกันนะใช่ไหม เป็นคนเป็นคนไม่ได้คุยเสียงเบาไงพยายามเสียงเบาๆซอฟๆแล้วแต่ว่า พอเมื่อวานเมื่อวานนี้เป็นคนที่แบบ เมื่อวานนี้ได้คุยกับลุงคือ มันรู้สึกเหมือนแบบ เราได้ได้ได้ ได้แซวกันแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราแซวแล้วลุงยิ้มหัวเราะกับเราแล้วรู้สึกว่า เหมือนเราแบบ เออความรู้สึกมันมันแตกต่างออกไปมากอะ ทำให้ป้ารู้สึก คือมันจะมีแบบจุดจุดบางจุดเล็กๆที่แบบว่าเรารู้สึกแบบ ปลดปล่อยออกมาเลยแบบจริงๆนะทุกคนเหมือนมันมันปล่อยให้มันโล่งจริงๆแต่มันมันทิ้งอะไรหลายๆอย่างอ่ะเหมือนออกไปมันเบามากเมื่อวานรู้สึกเบาโล่งแล้วก็รู้สึกว่า อืม เรามีกำลังที่จะลุยกันต่อ มากขึ้นมากขึ้นเมื่อวานเนี่ยก็เลยจะบอกว่านั่นแหละสิ่งสำคัญคือเราก็ต้องมาลุยทำคลิปกันเลยเดี๋ยวป้าก็จะ หลักๆป้าจะทำมนโอม Channel แล้วก็ป้าแตน Channel แล้วก็ไทเกอร์โอมเป็นสามช่อง ให้ได้มากที่สุด น้ำมนต์ก็บอกอย่างหนูช่วยแม่นะแต่ว่าช่วงนี้หนูติวสอบด้วยนะแม่อะไรประมาณเนี้ย เขาบอก แม่ก็บอกไม่เป็นไรลูกก็จังหวะที่หนู ว่างเขาค่อยมาทำกับแม่แล้วก็มาขายของกับแม่นะแม่ก็บอกแบบนี้ โอเคทักทายกันป้าแตน Channel ในคลิปแรกวันนี้นะคะก็ อยากจะบอกว่ามันไปเยี่ยมลุงเมื่อวานนี้ ทุกครั้งก็ไปเยี่ยมแหละแต่เรารู้สึกว่าเราแบบ ยังยังโฟกัสที่แบบไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยยังโฟกัสที่แบบว่า ไอเรายังแบบเหมือนเงาเหมือนกับความเหงาความ ไอ เวลาไปไหนไปงานอะไรเงี้ยมันจะขาดอะไรสักอย่างอยู่แบบเนี้ยแต่ว่าเมื่อวานนี้รู้สึกแบบเฮ้ยมันเรารู้สึกว่า ฉันต้องไหวมากกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็ต้องต้องแบบ speed ตัวเองมากกว่านี้แล้วก็มันมันรู้สึกมันโล่งมากกว่าทุกๆครั้งที่ไปเลย มันก็ว่ามันรู้สึกมันมีพลังมากกว่าทุกครั้งที่ไปอ่ะพลังที่ได้แบบลุกขึ้นมา ต่ออีกแล้ว คน ก็เอาเป็นว่า เป็นวันที่ ดีอีกวันหนึ่งก็แล้วกันสำหรับเราแล้วก็ ฝากดูคลิปป้าแตน Channel มนโอม Channel แล้วก็ไทเกอร์โอมด้วยนะคะทุกคน